อ่า
หนูหนูเอาเอาแว่นลงมาหน่อยเดี๋ยวพี่จะให้แคปพี่พี่พี่รถแคปแคปน้องสามให้หนูหน่อย
ใช่เราก็ว่าเขาได้
ได้
โห
โอ้โหน่ารักมาก
เออแคปให้หน่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
หนึ่งสองสามแคปยัง
ทำไมมัน มันเลื่อนข้อความไม่ได้อยากแคป่
เย เอาไปลงเอาไปลงสวยสุดสวย
เอาใหม่อีกรูปรูปขออีกรูปหนึ่ง
น่ารักจริงๆขออีกรูปหนึ่งค่ะ
ขออีกรูปหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ใครตัดจอล่างนะมีปัญหานะถ้าใครตัดครอปจอล่างไว้จะมีปัญหาเนี่ย
<laughs>
ใครครอปจอล่างไปนะมีปัญหาแน่โดนแน่
มัน มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนหนังสือไม่ได้เลื่อนข้อความไม่ได้ใช่ไหมโอ้ยจบ
อะไร
หลงรักเด็กคนนี้
อะไรนะ
พี่คนพี่ลินดาบอกหลงรักเด็กคนนี
นี้่ใครเขาก็หลงรักทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย
เออ
น้องสามลูกหนูก็หนู
แต่เด็กคน
กลับ
ร้องเพลง
นี้มันน่ารักเนาะ
ไปอเมริกาแม่แม่ก็ลืมหนูกันหมดเลย
ไม่ลืมไม่ลืม
น่ารัก
อืม
เดี๋ยวค่อยทักไปคุย
ได้เลย
แหมคิดแต่อย่างนั้นนะ
น้องสามน้องสามก็ร้องเพลงไปก่อนเลยลูกซ้อม
มีมีไม่มีไม่มายังไม่
เดี๋ยวแม่แม่ทักก็
ไปก่อน
เดี๋ยวอะไรนะ
รำคาญไม่ตอบใครนี่อะไร
กูยังไม่
ระแวง
อ่า
ระแวงระแวงน้องระแวงแล้ว
น้องสาวก็น้อง
มา
น้องสามก็ซ้อมไปก่อนสิลูก
พรุ่งนี้หนูต้องอัดเพลงเหรอคะน้องสาม
ทำ cover กันค่ะใช่ค่ะทีมหนูมาเองเลยแบบหลายคน
อ๋อ
อืม
แต่หนูมีเวลาไงเดี๋ยวอัดมืดๆใช่ไหมตอนกลางวันหนูก็ท่องเนื้อต่อ
อยู่กับแม่แม่ไงพรุ่งนี้
อืม
ใช
แล้วพรุ่งนี้ก็คู่บอลไหม
่ ข้างหลังพรุ่งนี้ถ่ายอะพรุ่งนี้
เอาเอาถ่าย เอ็ม วี
ถ่าย cover ใช่ค่ะ เอ็ม วี ไม่มี
เพลงที่จะร้องเมื่อตอนนี้ใช่ไหมเพลงที่จะซ้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะซ้อม
แล้วนี่เขาให้มาปีกตัวมาทำอะไรให้มาท่องนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะวันนี้ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ทุกคนเหลือพี่เรียวกับพี่ปัง
ไม่ วันนี้ไม่มีใครเข้ามาเหรอที่คูบอลอ่ะ
อ๋อ
อาจจะมาแต่กลับบ้านแล้วพี่ออฟพี่ก้าวเพิ่งกลับบ้านกัน
อ๋อเพราะน้องสามมาดึก
พี่แน็ก
ใช่
พี่แน็กเดินไปทำมาม่ากินหรือเปล่า
น้องสามมาซ้อมไงน้องน้องสามมาซ้อมร้องเพลง
มาซ้อมหนูเพราะหนูมาสามทุ่มเนี้ยไม่มีทางที่พี่แน็กจะมีเวลามาซ้อมกับหนู
น้องสาม
หนูก็เลยเข็ดแล้วเข็ดเลยก็เลยมาเที่ยงคืนเลย
อืม อืม
แล้วกินอะไรมาหรือยังอ่ะ
กินชาพี่หนูมาค่ะ
อ๋อ
กินเช้าพี่หมู
พี่หนูชาพี่หนูนี่อร่อยโคตรโคตร
กินแบบ boost energy นิดนึง
เออ
อ่า
อ๋อมันต้องมีน้ำน้ำตาลเข้าไปนิดนึงเนาะหนูเนาะ
มันถึงใช่ใช่มันจะได้มันจะได้สดชื่นสดชื่นลูก
จะได้แบบ
จะได้ตื่นแต่วันนี้พี่แน็กดูเหนื่อยมากๆเลยวันเนี่ย
มันทำงานหลายอย่างมั้ง
อืม
น้ำมะพร้าวหมดยังอะหนู หมด
น่าจะยังนะคะยังค่ะ
แล้วถามพี่แน็กยังพี่แน็กกินข้าวหรือยังอ่ะ
พี่แน็ก ที่เห็นกินอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะเห็นถืออะไรอยู่ในมือ กินอะไร
กินตลอด
กินตลอดเวลาคนนั้นไม่น่าเป็นห่วงค่ะเรื่องกินเป็นห่วงเรื่องนอนมากกว่า
จริงเป็นห่วงเป็นห่วงน้องสามเถอะพี่น้องห่วงลูกสาวเถอะค่ะ เดี๋ยวจะโดนนะคะห่วงอะไรลูกชายนักหนามันเดินกินได้ค่ะ
ไม่ก็หนูถามแล้ว มา หนูถามแล้วเมื่อกี้กินข้าวหรือยังมาถึงมามามาดึกไหมมาถึงมาตอนไหนหนูถามหมดแล้วแม่ไม่สนใจเลยอ่ะลูกสาวอ่ะ
เออ
จ้า
เอาสิ
<laughs>
แล้วหนูถามด้วยน้องแต่งหน้าไหมเมื่อกี้แต่งหน้าหรือเปล่าอืม
โดนบ่นแล้ว
สวัสดีครับพี่ฝน
ยุ่มกันเองละยุ่มกันเองละ
เฮ้ยฝนสวัสดีพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฝน
อืม
พี่ฝนมาดูลูกสาว
ไม่ต้องไปดูมัน เยอะประตู
ดูระแวงนะเราน่ะ
ถ้าหนูโดดหนีก็ขออภัยนะต้อง
ดู ไม่เป็นไรถ้าถ้าเขาด่าก็หนูหลบปุ๊บเดี๋ยวให้เขาเข้าหน้าป้าอิ๋วถ้าเขาพูดปุ๊บเออหลบแล้วเดี๋ยวป้าอิ๋วรับนะเอง
ไม่ต้องระแวงหรอก อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ยี่เอง
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญ
ไม่เป็นไร
เออ
ครับ
แต่หนูว่าเขาอยู่บนหลังคาอยู่จริง
จริงๆเขาก็อยู่หลังคานั่นแหละ
แอปสองแอปสอง
ก็เลยก็เลยไม่เข้ามาไงก็เลยไม่เข้า
เออ
เขาไม่โผล่มาหรอกตอนเนี้ยนั่งไปเหอะนั่งคุยไป
มาไง
เข้า
เหอะ
เออ
เข้ากับ
เขาไม่กล้าโผล่
เขาไม่โผล่มาหรอก
เพลงน้องสามเลยแค่ส่อง
มาหรอก
ๆแค่ซองแค่ซองซองเก่งกันทุกคน
อืม
สอง
ใช่ หนูส่งรูปให้เพื่อนดูเขาบอกแว่นตาตลกมากเลยเพื่อนบอกทำไมแว่นตามันโดดขนาดนั้น
ไม่ไม่สวยเลย
น่ารักดีอ่ะ
จริงเหรอ
สวยเลย
น่ารักเลยน่า
จริงสวย
น่ารัก
รักเลย
เลย
น่ารักเลย
เพื่อนหนูโทร FaceTime
สวยเลยเข้าด้วย
แล้วบอกว่าใส่อะไรอ่ะ
ซ้อมเพลงจ้ะออฟมาออฟมาตามแล้วซ้อมเพลงไปลูกซ้อมเพลงจ้ะ
ออฟมาออฟมา มา
ไม่ชอบอ่ะ
ออฟมาบอกแล้ว
ออฟมาชอบมาแกล้ง
ใจเย็นออฟใจเย็น
ให้คน
น้อง
อ่าออฟมาแล้วออฟมาบอกแล้วซ้อมเพลงค่ะ
มาตามเหรอ ให้คนมาตามเหรอ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ออฟสวัสดีออฟมาตามน้องไปร้องเพลงใช่ไหมอ่าโอเค
พี่ออฟกลับบ้านไปแล้ว
ออฟกลับบ้านแล้วแม่ ออฟมันแกล้งน้องเฉยๆ
อยู่บ้าน ชอบมาแกล้งน้องอ่ะ
มันมาแกล้งน้องเฉย
อยู่บ้านไม่คิดว่าคนหลังคาสั่งให้มาเรียกเหรอ
ออฟอ่ะ
ถามหน่อยดิไม่คิดคิดว่าคนหลังคา
ๆไม่หรอก
อ่า
สั่งให้มาเรียกเหรอ
คนหลังคาก็มาตามเองสิคะถ้าอยากตามมาเลยค่ะ
ไม่กล้าตามเองใช่ไหมล่ะ
มามามาเดี๋ยวจะยี่ให้มามาออกมา
มาตามเองงงแตกเลยนะ
มงแตกเลย
ไม่หรอกเนี่ย
อืม ขอบคุณพี่ฝนครับ
ไม่หรอก
พี่ฝนขอบคุณค่ะ
แน็กเขามีเหตุผลนะ เขาไม่นั่น
คนสวยคนหล่อทั้งนั้นเลยแต่น้อยกว่าผมนิดนึงออฟออฟ ลำไยพรุ่งนี้อยู่ไหมลำไย
อยู่อยู่พี่ออฟมาพรุ่งนี้
อ๋อ
อ่าต้มยำลำไยไปให้กินนะออฟ นี้
น้อยกว่าผมนิดนึงโอ้โหเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
พี่บอล
พี่ฝนขอบคุณนะคะ
หน้า
เพราะคนรอ
เอาพี่ฝนขอบคุณค่ะ
นี่ไลฟ์หน้าสดมาละ
น่ารักอ่ะน้องสาม
แก้มใหญ่อะทุกคนหนูกิน
เราใส่เสื้อ ได้ใส่เสื้อสีนี้สวยนะ
ขอเหนียวไก่ครับเหนียวไก่อะไรฉันทำลำไยไปให้
ปกติน้องสามชอบใส่เสื้อสีดำใช่ไหมลูก
เหนียวไก่กะ
ใช่ค่ะสีดำ
อยากกินเนื้อไก่ด้วย
แต่พี่ว่าใส่สดใสบ้างก็สวยนะแต่แบบสี
เออ เดี๋ยวจัดไปให้เหนียวไก่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนอืม น่ารักสีชมพู
ไม่พี่พี่ฝนน้องน้องสามใส่แว่นนี้น่ารักมากเลยใส่พี่พี่ฝนดูหน่อย
ใช่ใช่
จริงๆน่ารักอ่ะเนี่ยไง
น้องเพิ่งได้มาเหรอคะน้องเพิ่งซื้อมา
โอ้โห
อ่า
เออ
เข้ากับหน้าน้องสามเลยอ่ะลูก
เพื่อนบูลลี่หนูไปแล้วอ่ะ
จริงเหรอ บูลลี่เลยวะ
เขาอาร์มเขาอาร์มเล่นเขาอาร์มเล่นลูกเขาอาร์มเล่น
เออ
หนูว่าเขาไม่
สวยสวยน่ารักจริงน่ารักจริง
เขา
น่ารักจริงน่ารักจริง
คือหนูมีสีดำแต่หนูทำหายหนูก็เลยแบบไม่อยากซื้อสีดำละ
อืม
เทา ขาวแทน ได้ยินเสียงคนเมา
คนมาเหรอ bye bye เอาลงเองกระโดดเลยลูก
มาเลยที่ ไม่ ยังไม่มายังไม่มา
มันเย็นนะ
มาแล้วนั่นไงประตู
มาแล้ว
มาแล้ว
เปิดมาแล้วอย่าว่า
มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูหน้าหน่อยเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่
เนี่ย
หน้า
ถามก่อนพี่ถามให้พี่
สวัสดี
นี่สวัสดีครับ
ถามก่อน ให้พี่ถามก่อน
พรุ่งนี้ทำไป
สวัสดีค่
แม่ถามหน่อยแม่ถา
ให้
ะ
มให้หนูหน่อย
แกะลำไยอยู่
นั่งด้วยนั่งด้วย
แกะลำไยอยู่
นั่งด้วยเหรอ ไม่หนูเจอ
แกะลำไยอยู่ลูก
คนรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ให้เป็นวันที่ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรครับ
ถังสีชมพูชอบไหมครับน้องแน็ก
อะไรนะครับ
ถังน้ำแข็งถังน้ำแข็งสีชมพูครับ สั่งไปให้ครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับผม
โอ้ สั่งไม่ได้ด้วย
ต้มยำต้มยำกุ้งลำไยพรุ่งนี้จะทำไปให้
อืม ขอบคุณครับผม
เออ
เจอกันนะคะ
พรุ่งนี้ใครมาบ้างเนี่ย
พี่หนู
ว่าอะไรอ่ะ
พี่เพลงหนูเฉยๆห้ามหนู
ใช่เอาน้องไปร้องเพลงบ๊ายบาย
เจอ ซ้อมกันนะคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ